วันนี้ถ้าคุณเป็นคนตัวเล็กต้องการจะประสบความสำเร็จในการทำออนไลน์ต้องทำอย่างไร คุณต้องออกมาขายอารมณ์ ขายความรู้สึก ขายความเป็นตัวของตัวคุณ เพราะวันนี้คุณต้องสร้างความแตกต่างในตลาด ถ้าคุณไม่สร้างความแตกต่างในตลาด มันจะทำให้คุณไม่เติบโต ดังนั้นคุณต้องทำให้คนรู้สึกมีอารมณ์ร่วมในสิ่งที่คุณทำ ถ้าวันนี้คุณขายสินค้าหรือขายบริการ คุณต้องทำให้คนที่เข้ามาดูคุณเขามีอารมณ์มีความรู้สึกร่วมกับคุณ การที่คุณจะเอาชนะคนที่เขาอยู่ในตลาดมานาน หรือเจ้าใหญ่ในตลาด คุณต้องทำให้เขามีอารมณ์อยากที่จะได้ตัวคุณ อยากที่จะได้สินค้าคุณหรือบริการของคุณ เพราะคนตัดสินใจซื้อของหรือสินค้าด้วยอารมณ์เป็นเรื่องหลัก ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ทำให้เขามีอารมณ์ร่วม รู้สึกอยากจะได้ของคุณ ต้องการของคุณหรือต้องการตัวคุณ มันจะทำให้คุณเอาชนะคนในตลาดได้ และที่สำคัญวันนี้คุณมีสื่อเป็นของตัวเอง คุณอยากจะ present หรืออยากจะนำเสนออารมณ์ความรู้สึกในสินค้าบริการของคุณหรือตัวคุณอย่างไรก็ได้ เพื่อให้เขาสนใจและอยากจะได้ตัวคุณ นี่แหละจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ประสบความสำเร็จ และถึงแม้ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ในการที่คุณออกมาทำธุรกิจหรือออกมาทำออนไลน์ก็ตาม มันจะทำให้คนอยากได้คุณ เพราะคนที่เป็นเจ้าใหญ่หรือเป็นเจ้าของตลาดอยู่แล้ว ในการที่เขาจะออกมาเปลี่ยนแปลงเรื่องแบบนี้ เขาจะทำยาก เพราะเขาใหญ่แล้ว เขาจะไม่คิด เขาจะไม่ลงมือทำ เพราะเขาคิดว่าเขาเป็นเจ้าของตลาดอยู่แล้ว ดังนั้นคุณจึงได้เปรียบในการที่จะทำ เพราะคุณไม่มีต้นทุน คุณไม่ต้องเสียอะไร คุณสามารถที่จะออกมาทำ และก็สามารถที่จะสร้างมันได้เลย เพื่อให้คนมีส่วนร่วมกับคุณ ถ้าคุณเป็นคนตัวเล็กเพิ่งเข้ามาในตลาด วันนี้คุณอย่าไปเล่นในเกมของเรื่องราคา เพราะคุณจะสู้เจ้าใหญ่ไม่ได้ เพราะว่าอะไร เขามีต้นทุนที่หนากว่าคุณ มันจะทำให้คุณอยู่ไม่ได้ ทำให้เขาสามารถลดราคาและก็สู้กับคุณได้ ถ้าคุณอยากจะชนะ คุณต้องสู้ในเกมของการสร้างความสัมพันธ์ในเรื่องของอารมณ์ความอยากให้กับลูกค้าของคุณ แล้วคุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรือเจ้าเล็ก คุณก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจในการทำออนไลน์ได้